สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen Phantom Parade ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็มีตู้ใหม่ของเฟสสามนะเป็นทางด้านของเกะโทซุงุรุนะเป็นทางด้านของเกะโทร่างภาคซีโร่อ่ะของเฟสสามนะซึ่งตู้เนี้ยมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีของจากตู้เนี่ยอยู่สามชิ้นด้วยกันนั่นเองนะนั่นก็คือทางด้านของตัวละครเกะโทเอ่อร่างอันนี้นะเป็นร่างอะไรวะความถูกต้องยุติธรรมเกโทซุงุรุนะร่างนี้อ่ะแล้วก็มีทางด้านของการ์ดสองผู้แข็งแกร่งที่สุดนะแล้วก็ทางด้านของการ์ดมาช้าจังเลยนะอ่ะเท่ากับตู้เนี่ยมันจะมีอยู่สามอย่างนะปกติตู้อื่นเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ประมาณสองอย่าง เอ่อสองอย่างแต่ว่าไม่รวมตู้เฟสหนึ่งแล้วกันตู้เฟสหนึ่งมันเป็นตัวละครแบบ ธรรมดาเอออ่ะถ้าเป็นตู้อื่นเนี่ยมันจะมีประมาณสองอย่างก็คือตัวละครกับการ์ดแต่ว่าเนี่ยคือจะมีสามอย่างนะก็เป็นตัวละครแล้วก็การ์ดอีกสองใบนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคลิปเนี่ยก็จะพยายามเปิดให้มันได้สามอย่างเอาจริงเนี่ยต้องการแค่อย่างละอย่างละชิ้นต้องการแค่อย่างละชิ้นเลยเอาจริงเนี่ยตู้เนี่ยถ้านับของ rare สุดนะก็คือเกโทเนี่ย rare แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานตัวละครมันไม่ค่อยเก่งเออแต่ว่าการ์ดที่ดีๆเนี่ยเป็นทางด้านของนี้สองผู้แข็งแกร่งการ์ดเนี่ยค่อนข้างดีมาก damage เนี่ยก็ถือว่ากลางๆนะของ skill ulti แต่ว่าข้อดีคือมันเป็นทางด้านของนี้ passive ก็คือมอบอัตราเร่งเกจเอ่อไม้ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสาม turn นะถือว่าค่อนข้างดีมากทำให้ ulti แรกเราเนี่ยมาค่อนข้างไวนะไวมากๆเลยนะเล่นคู่กับการ์ดน้ำหนึ่งใจเดียวอ่ะแล้วก็ การ์ดนี้มาช้าจังเลยนะเอาจริงการ์ดเนี่ยมันก็กลางๆอ่ะไม่ได้ดีมากนะมันเป็นเหมือนแบบเหมือนจะไม่ค่อยสุดอ่ะเออเอาจริงเนี่ยอ่ะเมื่อใช้ skill คำสั่งหรือไม้ตายเนี่ยพลังคุณไสยบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn แล้วก็ฟื้นฟูไสยเวทสิบหน่วยแล้วก็ passive อันนึงก็คืออันนี้เมื่อเริ่มการต่อสู้ฟื้นเอ่อเพิ่มคุณไสย สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าการ์ดใบเนี่ยถ้าเรากดไม้ตายเนี่ยมันจะได้พลังคุณไสยเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ สี่สิบห้า บวกอันนี้พื้นฐานอีก สิบห้า อันเนี้ยคือได้จนจบการต่อสู้อ่ะ สิบห้า อยู่แล้วนะก็ถือว่า หกสิบ กับฟื้นฟูไสยเวทสิบหน่วยก็ถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ได้ดีมากนะการ์ดเนี่ยเอาจริงก็มาสะสมแล้วกันอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าคลิปนี้เราจะได้อ่าภายในกี่โลนะเอาจริงอยากมี อยากมี feel แบบว่าสิบ ใบฟรีได้ ของครบอะไรเงี้ยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างนะ <laughs> ช่องเรายังไม่เคยมีนะแบบว่าสิบใบฟรีได้ทุกอย่างครบนะส่วนมากคือโดนเกลือหนักมากๆแล้วนี้อ่ะอ่านี่ของยูตะเปิดไปแล้วสิบ เอาจริงก็แค่เปิดไปให้มันมีโอกาสได้เฉยเพราะว่ามันแค่ร้อยเพชรเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้ก็จัดไปก่อนละกันประเดิมดวงไปก่อนสิบ ไม่ใช่สิบอ่าหนึ่งร้อยเพชร หนึ่งครั้งร้อยเพชรอ่ะจัดไป ภาพเขาให้ อันนี้น่าจะไม่ได้อะไรเลยนะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่ได้อะไรเลย โอเคข้ามไปมิวมิเดี๋ยวนะผมมีตั๋วธรรมดาปะ ไม่มีเลยอ่ะจัดไปผมมีตั๋วอยู่สามสิบเอ็ดใบนะแล้วก็เพชรอีกประมาณเกือบห้าหมื่นเพชรอ่ะก็เดี๋ยวจัดไปแล้วกันยังไงก็ได้อยู่แล้วนะแต่ว่าได้ตอนกี่โลก็อีกเรื่องหนึ่งมา ใช่ พันปราบเห็นเขาบอกว่าถ้ามีประกายทมิฬหรือว่ามีโกโจสักอย่างเนี่ยเนาะมันจะเป็นทางด้านของการันตีตัวละครอ่ะถ้าเป็นประกายทมิฬธรรมดามันจะได้ตัวละครเอ้ยมันจะได้ เอ เอส อาร์ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นมีอาจารย์โกโจด้วยในตอน cutscene เนี่ยมันจะได้หน้าตู้ชัวร์ๆแต่ว่าได้อะไรดูอีกทีนึงของของตู้อ่ะ อันนี้เกลือนะเหมือนจะไม่ได้ เอ เอส อาร์ เลย ได้การ์ดการ์ดก็ตันแล้วโอ้โหอันเนี้ยได้ตันแทบทุกอย่างนะอ่ะอันเนี้ยมาการ์ดอันนี้มาก็ถือว่าตันแล้วจากสี่เป็นห้าอันนี้ก็จากสี่เป็นห้าก็ตันแล้วเหมือนกัน ไปไปต่อ เพราะการ์ดขวาล่างมันตันอยู่แล้วอะ ผมยังไม่เคยเห็น cutscene ที่มันเป็นอาจารย์โกโจเลยอะมันอยู่ตรงช็อตไหนก็ไม่แน่ใจนะ หอยอะมา เฮ้ยเฮ้ย น่าจะได้อะไรบ้าง เอ อาร์ อาร์ หนึ่ง อ่ะได้เมื่อกี้ได้การ์ดกับตัวละครนะ โอเคได้การ์ดหนึ่งตัวละครหนึ่งได้อะไร อ่าน่าโอเคได้หน้าตู้ถือว่าโอเคอยู่ถึงจะเป็นการ์ดสะสมก็ถือหน้านี้ <laughs> เพราะว่าผมว่าเอฟเฟกต์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวละครกันว่าได้อะไร ไม่แน่ใจว่าได้หน้าตู้ได้ตู้ปะนั่นไง โอ้ ตามมาหลอกหลอนชิบหายเลยอินุมากิเอ้ยห้าดาวแล้วนะอินุมากิผมห้าดาวแล้วอ่ะตัวอื่นมันไม่มีอะไรเอดาละขอข้ามไปอินุมากินะตู้ของเมงูมิแม่งมาประมาณสี่ตัว อินุมากิตู้เมงูมิมาประมาณสี่ถึงห้าตัวนะคืออัพไปสี่ดาวแล้วแล้วก็อันนี้ก็ยังจะมาอีกนะตัวละคร เอ อาร์ แรกของตู้นี้นะก็อินุมากินะห้าดาว โอ้โหโคตรเซ็งเลยอันนี้ไอ้เหี้ยแม่งมาแบบถี่มากทุกตู้เนี่ยมาหลอกหลอนทุกตัวมาหลอกหลอนทุกตู้จริงๆนะอินุมากิเนี่ยโคตรเหี้ยเลย อ่ะไปต่อ อ่ะอย่างน้อยเราได้การ์ดมาโลเมื่อกี้ถือว่าคุ้มได้การ์ดได้การ์ดเอ่อหน้าตู้ โอเคต่อยมา เนี่ยเขาบอกมันจะมีช็อตอาจารย์โกโจตรงไหนสักช็อตเนี่ยแหละ ผมพยายามดูแล้วนะ อ่ะเมื่อกี้ได้หนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าได้อะไรอ่ะได้สองได้สาม ได้สามได้ตัวละครหนึ่งแล้วก็อีกสองอันเนี่ยน่าจะเป็นการ์ดนะ ถ้ากับว่าเราเปิดสามสิบตัวเราได้มาห้าลุง ได้อะไร โอ้โหซ้ำ ซ้ำก็ขอแบบการ์ดซ้ำอีกแบบหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ เอ้แต่การ์ดเมื่อกี้มันต้องซ้ำเนาะมันถึงจะดีเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเอฟเฟกต์อ่าเดี๋ยวนี้ก่อนโอ้โห โอ้ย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 ไม่เป็นไรฉันอะไรเนี่ยอาจารย์โกโจโอเค อ่ะถือว่าได้อยู่ อ่ะได้อาจารย์โกโจมาอันนี้น่าจะสี่ดาวนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะอันนี้มันลุ้งหมดแล้วเนาะ อาจารย์โกโจโอเคสี่ดาวการ์ดนี้โอ้โหสองใบในโลเดียว เท่าไหร่แล้วเนี่ยเนี่ยการ์ดใบนี้นะมันต้องปลดหนึ่งนะถึงจะเก่งนะเพราะว่ามันถ้าปลดหนึ่งเนี่ยมันได้พลังคุณใสเนี่ยสิบอ่าได้พลังคุณใสสิบห้าเปอร์เซ็นต์อืมถ้าไม่ปลดหนึ่งผมว่ามันค่อนข้างกากมาก แต่ปลดหนึ่งแล้วพอเล่นได้อยู่อ่ะถ้าว่าเราได้การ์ดมาสามใบแล้วนะโอ้โหไหนตัวละครวะการ์ดแม่งมาอยู่ใบเดียวเนี่ย อย่าให้เตลิดห้าก็พอนะนี่ขอร้องเถอะอ่ะจะไปต่อไปเข้าเพชรแล้วนะ เข้าเพชรเข้าเพชร จะไป เหยียบหน้าไป หอย ผาดเขาให้ ลองได้แล้วปะ ขอร้องเถอะอย่างน้อยขออย่างละหนึ่งอันก็ยังดีนะ ไม่ได้ขอมากเลยนะจริงๆเนี่ย ผมอยากได้แค่สามอย่างอะอย่างละหนึ่งอันก็พอ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรเลย เอ่อ เหมือนจะได้อันที่ยังไม่ซ้ำ อันนี้เราได้ตันไปแล้วเนาะ แล้วก็หนึ่ง เหมือนจะได้แค่สองอันสามอันนะ ประมาณเนี้ย ไม่ได้มีอะไรดีเลย มา เนี่ยมันเป็นช็อตอาจารย์โกโจช็อตไหนวะ ผมพยายามดูอยู่นะ ใครใครมีรูปอะลองแคปส่งมาหน่อยนะว่าอาจารย์โกโจมันจะอยู่ช็อตไหน ผมจะได้สังเกตถูกนะ โอ้โห ฝาหลวนเหลือง โอ้ เกลือที่ไหน อ่า นี่ตันไปอีกหนึ่ง อันนี้ โอ้ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึง จัดไปก่อน ของเกลือเกลือ ของเกลือเกลือ แพบเขาให้ มา เราจะโดนเท่าไหร่วะเนี่ย เอาจริงมันเป็นตู้ที่ไม่น่าเปิดเท่าไหร่นะ <laughs> อ่าได้อีกหนึ่งลุง ได้ลุงเดียว สันดานคำสาป อันนี้การ์ด อ้าโอเค อ่ะ อย่างน้อยได้การ์ดใหม่ ได้การ์ดหน้าตู้อีกใบหนึ่ง ถัดไปก็เหลือแค่ เอ่อ ตัวละคร เหลือแค่เกโทตัวเดียว ขาดเกโทตัวเดียว ถือว่าเกมจบ เกโทตัวเดียวเกมจบ จะได้ดองไว้ไปสุ่มตัวอื่นบ้าง มา ทับหน้าเขาให้ พับพับ เอ้ย เมื่อกี้เหมือนจะเป็นตัวละครนะเมื่อกี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวละคร โอเค เหมือนจะได้สองตัวละครนะ หรือก็ หรือไม่ก็หนึ่งตัวละครกับหนึ่งการ์ดลุงอ่ะ ไออันแรกผมไม่แน่ใจ
これを使うのは胸くそ悪いけど。
ใครวะ อ๋อ มากิ โอ้ย มาเหลืออีกตัวหนึ่งลุ้นอีกตัวหนึ่งได้อะไร
かけられるわ。
เกโท เกโทมาเถอะ ขอร้อง ไม่อยากเจ็บมากเอาจริงๆ มา
ちょっとムカついちゃった。
ไม่น่าจะใช่เกโทปะ โอ้โห เออ นี่มันตู้เหรียญอะไรกันแน่ ฮัลโหล โอ้ แล้วแม่งมาแบบสามเกอร์ปีสองเลยนะ แพนด้า มากิ อินุมากิ แม่งมาครบเลยนะ สามตัวแล้วนะ โอ้โห โคตรเหี้ยเลย เราสุ่มไปแล้วเจ็ดสิบ เพชรเราเหลืออยู่สามหมื่นเจ็ด โอ้โห เจ็บเจ็บไป เฮ้ย อันนี้ cutscene อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น cutscene นี้เลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าได้หน้าตู้ใช่ไหม อันนี้คือตัวละครหน้าตู้หรือมัน cutscene แบบนี้วะ เฮ้ย เมื่อ cutscene เมื่อกี้ผมไม่เคยเห็นนะ อันแล้วก็เป็น Black Flash ด้วยอันนี้ หรือว่า หรือว่า อ่ะ ได้หนึ่ง ได้หนึ่งลุงตัวละคร เมื่อกี้ตัวละคร เห็นแวบๆอยู่ อ่ะ ได้หนึ่งตัวละคร หรือว่า อ่า โอเค เกโท โอเค เอ้ย แปดสิบ ก็ถือว่าไม่เจ็บ ไม่เจ็บมากนะ เพราะว่า เอ่อ ตอนเมงูมิเจ็บกว่า ตอนเมงูมิเจ็บกว่าเนาะนี้ อ่ะ ความยุติธรรม อ่า ความต้องยุติธรรม เกโทซุงุรุ โอเค อ่ะ อันอื่นมันไม่ได้ลุงเนาะ กดข้ามเลยแล้วกัน โอเค โอเค ถือว่าได้อยู่ แปดสิบเอ็ด ครั้ง แล้วก็ตู้เหลืออีก ยี่สิบห้า วัน ก็ ยี่สิบห้า วัน เท่ากับร้อยกว่า เดี๋ยวผมคิดว่า เดี๋ยวนะ ผมขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะ เพราะเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้หนึ่งร้อยเพชรเนี่ยทุกวันด้วยนะ จนถึงยี่สิบห้าวัน เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อนว่าเราจะเปิดเพิ่มอีกเท่าไหร่ เพราะว่าแต้มมันตั้งแปดสิบเอ็ดแล้วอ่ะ มันก็ต้องเปิดให้มันครบร้อยยี่สิบนะ เพื่อแลก แลกการ์ด ไม่ถ้า อ่า ถ้าไม่เปิดจนครบแล้วแลกเนี่ย เท่ากับว่าแปดสิบเอ็ดแต้มเราหายฟรีนะ เราจะไม่ได้การ์ด เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือตู้เนี้ยมันน่าจะไม่มี ไม่มีตั๋วมาให้เติมซื้อแล้ว เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาให้จบในคลิปนี้เลย แปดสิบเอ็ด กับอันนั้นอีก ยี่สิบห้า วัน เท่ากับว่า ร้อยหก ร้อยหก เท่ากับว่า เหลืออยู่ สิบสี่ อ่ะ ได้อีก สิบ โล ได้อีก สิบ โล เดี๋ยวอีก สี่ โล เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทีหลัง อ่ะ จัดไปอีก สิบ โลสุดท้าย แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวผมไปเปิดรายวันวันละหนึ่งครั้งแทน มา โพะเข้าให้ เดี๋ยวเราไปเปิดวันละหนึ่งครั้งเพื่อเอาตั๋วไว้แลกด้วย มา อ่ะ ได้หนึ่งได้สองลุง สองลุงเหมือนจะเป็นการ์ดทั้งคู่นะ เพราะเมื่อกี้ไม่เห็นตัวละคร น่าจะเป็นการ์ดทั้งคู่นะ สองลุง ขอเป็น หน้าตู้อย่างละหนึ่ง หน้าตู้อย่างละหนึ่งจะโอเคมาก การ์ดหน้าตู้อย่างละหนึ่ง หรือไม่ก็เอาเป็นสองผู้แข็งแกร่ง สองใบเลย ได้อะไร โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงจะห้าดาวอยู่แล้วนะ ฮัลโหล อ่ะโอเค อย่างน้อยได้นี้มาเพิ่มอีกใบนึง อ่ะ อ่ะถือว่า ถือว่าอันนี้คุ้มอยู่นะ ได้สองอันเลย แต่ว่าที่จริงมึงควรจะมาตั้งแต่แรกนะเนี้ย โอเค อ่ะ ประมาณนี้ได้มาครบแล้วเรียบร้อย ถือว่าเจ็บอยู่นะ เราโดนไป เราสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งอะเราสุ่มไปเก้าสิบเอ็ดครั้งนับแค่เก้าสิบแล้วกัน เอากลมๆเก้าสิบ ผมใช้ตั๋วไปสามสิบ เท่ากับว่าเราสุ่มแบบใช้เพชรไปหกสิบ หกสิบคูณกับสามพัน เท่ากับว่าเสียไป อ้อไม่ใช่สิ เอ่อ หกสิบครั้ง ต้องคิดว่าหกใช่ไหม หกคูณสามพัน เท่ากับว่าหมดไปหมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพันเพชร เออ กับ เอ่อ ตั๋วสุ่มอีกสามสิบใบ เออ ถือว่าได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวก็ให้ไปสุ่มนอกรอบเอาวันละหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยเพชร ก็ไม่แน่ใจว่าอีกยี่สิบห้าวันเนี่ย มันจะได้หรือเปล่า ได้เพิ่มอีกสักหนึ่งอย่างหรือเปล่า เพราะว่าตู้เนี่ยอยู่โคตรนาน นานแบบนานมาก เป็นตู้เฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสามเนี่ยอยู่เดือนนึงอ่ะ คือแบบนานแบบนานเวอร์มากนะเนี่ยนะ <laughs> เอาโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของเราก่อน เดี๋ยวผมขออัพ ของไปด้วยเลยแล้วกัน ขออนุญาตอัพของไปด้วยเลยละกัน ถือว่าเคลียร์กระเป๋าด้วย เพราะว่าของได้มาค่อนข้างเยอะอ่ะ การ์ดซูงูรุอ่ะ ตัว base ได้มาแล้วหนึ่ง แล้วก็ได้เพิ่มอีกสาม เป็นเท่ากับว่าตู้นี้เราได้การ์ดของ เอ่อ การ์ดใบเนี้ยมาสี่ใบ สี่ใบเลยเหรอ เยอะจัง เออ แต่ว่าตัวละครอ่ะ เราได้หลุด rate ไปประมาณสามตัวเนาะ ตัวละคร แต่ว่าการ์ดเราไม่ได้หลุด rate เลยนะ การ์ดผมได้นี้สาม สี่ ห้า หก การ์ดผมได้ อ่า การ์ดผมได้การ์ดในตู้เนี่ยมาหกใบ ก็ถือว่าโอเคนะ หกใบ แต่ว่าเอาจริงตัวละครมันควรจะมาเยอะกว่าหรือเปล่า rate ตัวละครมันเยอะกว่า rate ตู้อีกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ทำไม เอ๊ะ rate ตัวละครมันเยอะกว่า rate การ์ดอีกเนาะ แต่ว่าทำไมมันการ์ดมันได้มาเยอะจังเลยไม่เข้าใจ อ่ะ เดี๋ยวขอ อัพ ไปก่อน อัพไปก่อน มา เอ่อ อันนี้ขั้นห้าแล้ว เดี๋ยวการ์ดที่เหลือเราก็ไปย่อยนะ แล้วก็เอาไปแลก เอ่อ แลกการ์ดลุงมาไว้อัพต่อได้ เอาจริงเกมเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเรามีแค่หนึ่งอันก็พอ ส่วน ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยว เราไปแลกของมาอัพเพิ่มได้ อืม มันค่อนข้างดีมาก ก็คือมันใช้ของอื่นในการอัพได้ อันนี้อัพไม่ได้ เพราะบางเกมอ่ะมันใช้ มันไม่มีแบบชิ้นส่วนพิเศษแบบเนี้ย มันต้องเอาแบบว่าของซ้ำตัวนั้นเพียวๆเลยถึงจะอัพได้ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ การ์ดเราได้มาเยอะอยู่ แต่ติดใจตรงตัวละครเนี่ย ตัวละครแม่ง ทุรนทุรายมาก ถ้าไม่ออกนี่โคตรเหี้ยเลย เอาจริงผมกะไว้ว่า ร้อยยี่สิบ โลเนี่ย มันควรจะออก ตัวละคร เอ่อ มันมีอยู่สามอย่างใช่ไหม ร้อยยี่สิบ โลเนี่ย ควรจะออกการ์ด อ่า การ์ดกับตัวละครหน้าตู้เนี่ยอย่างละหนึ่ง แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยครบ ร้อยยี่สิบ เนี่ย เราเอาการันตี ร้อยยี่สิบ ได้ ที่เท่าที่ผมคำนวณไว้นะ น่าจะโดนประมาณนั้น แต่ว่า อ่ะ อันนี้ยังถือว่าดีหน่อย โดนน้อย มันก็ไม่น้อยนะ โดนไป หมื่นแปดพัน เพชร แล้วก็อันนั้นอีก เพราะว่าวันนี้ผมเติมตั๋วไปประมาณ สามร้อย กว่าบาท ตั๋ว สามสิบ ใบอ่ะ สามร้อย กว่าบาท ก็ตีไปตั๋วละ สิบ กว่าบาท ก็ไม่แพงนะ ไม่ถือว่าแพง ไม่ถือว่าแพง ไม่ไม่ใช่ สามสิบ ใบสิ สิบหก น่าจะ สิบหก ใบมั้ง สิบหก ใบ สามร้อย กว่าบาทประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยแลกจาก เอ่อ กิจกรรม มันได้มาฟรี สิบ ใบเนาะ แล้วก็แลกจากกิจกรรมอีกประมาณ ห้า ใบ หมดยังวะเนี่ย น่าจะใกล้หมดแล้ว เป็นระดับ R ละ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อ อ่ะ อันนี้ ตันเป็นที่เรียบร้อย อันนี้น่าจะใบสุดท้ายนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คอีกรอบนะ สักครู่ สักครู่ อ่ะ อันนี้ครบแล้ว แล้วก็มาดูตัวละครกัน ตัวละครเราได้ เดี๋ยวเอาเกโทก่อน เกโท เกโท อ่ะ เกโทซุงรุ นี่ก็เป็นร่าง เอ่อ นี่นะ skill มีอยู่สี่ skill ปกติไม่มี buff เลยนะ เป็น damage pure ๆ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิป แยก น่าจะเป็นพรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันเสาร์ อาจจะเป็นวันอาทิตย์ อาจจะเป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแยกอันนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปเกมอื่นลงให้แทนนะนี้ อ่ะ ก็เอาจริงตัวละครมันเนี่ยถามว่าเก่งไหม มันก็ไม่ได้เก่งหรอกนะ แต่ว่าที่ผมสุ่มเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละคร limited มัน กว่ามันจะรีมา มันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นแล้วคือเอามาไว้สะสม แล้วก็เอามาไว้แบบเล่นนิดหน่อยตามคอนเทนต์ต่างๆนะ แล้วก็มาทำการรีวิวด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ได้อีกอันหนึ่งอ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการอัพ เอ้ย เดี๋ยวอัพไปเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงทีหลังอ่ะ อัพไปก่อน อัพสดๆไปเลย อัพสดๆไปเลย ของมีค่อนข้างเยอะมาก อ่ะ อัพไปก่อน อย่างน้อยเนี่ยมันเพิ่มพลังตัวละครเอ้ยเพิ่มพลัง ไอ ดี ได้อยู่นะ ปั๊บ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็เลเวลจัดไปเลยเลเวลเก้าสิบ ส่วน skill ส่วน skill เดี๋ยวผมค่อยไปดูก่อนนะว่าเราจะอัพ skill ไหนบ้าง เพราะว่ายังไม่ได้ไปดูเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะตัวละครนะ แต่ว่าจำได้ว่าหลักๆเนี่ย ตัวละครมันอะทุกอย่างเนี่ยจะอิงกับทางด้านของเอ่อสายเวท เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวละครมันต้องไปเล่นคู่กับไคโตะอ่ะเป็นตัวละครสองตัวนะที่ต้องเล่นคู่กันถึงจะเก่งประมาณนี้ หรือไม่ก็เอาไปคู่กับยูตะได้ เพราะว่ายูตะเนี่ยมันจะมี skill สองใช่ไหมที่ว่าสร้าง damage เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคุณใสด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างดี เอ๊ะคุณใสหรือสายเวทสักอย่างประมาณนั้นนะอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนแล้วก็ศึกษาตัวละครก่อนแล้วก็ไปเลือกอัพ skill ก่อนว่าเราจะอัพอันไหนบ้างนะนี้อ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับทางด้านของคลิปวันนี้นะ ก็เดี๋ยวผมขอไปอัพตัวละครเพิ่มก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราอัพแต่การ์ดไปนะ ตัวละครยังไม่ได้อัพเลย <laughs> อ่ะโอเค ก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคิวทางซ้าย playlist ไว้ขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม